ก็ คิดจะดื่มน้ำดื่ม K-LION
นัดทำอะไรอ่ะ ผมว่า ที่บ้าของซื้อของขาย
โอ้ครับผมนัท K-LION และกาย K-LION ขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่สุดของโลก ATV เป็นรายการนะครับที่จะ
ใจเย็นๆก่อนบทกู
โอ้โหรีบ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 
ให้พูดบ้างดิ
สวัสดีครับผมนัท K-LION
ผมกาย K-LION ครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่
ไม่ต้องเปิดแล้วมึงเปิดไปหมดแล้ว
พี่กายมีคำถามพี่
ว่าไงครับ ถามมานะครับ
พี่ทำงานมาเจ็ดปีเนี่ยพี่เหนื่อยไหม
หมายถึงพี่เนาะ
ก็พี่เนี่ยแหละ
ก็มีเหนื่อยบ้างแต่ว่ายังไม่อยากพักไง
อ๋อขยันขยันผม
ใช่
ผมว่าเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า
ก็ว่างั้นแหละอะไรวะ
ผมเหนื่อยมากเลยพี่
ก็เหนื่อยแหละเมื่อกี้ไปทำอะไรมา
<laughs> ผมเนี่ยไปเจอคอนเทนต์หนึ่งมาก็คือเขาเนี่ยสามารถยกล้อรถ ATV และถอยหลังได้
เฮ้ยพี่ก็ยกล้อ ATV ได้นะ
อ๋อยกไงอะพี่
ถอดถอดออกมายกไง
และยก
ยกได้ทั้งล้อทั้งยางกันนะเอาจริงแล้วก็
โอ้โห ยังไงอย่าเรียกว่ายกเลยพี่
ก็ยกไง
ก็คืออ่ะยังไงนะคอนเทนต์เนี่ยที่ผมไปเจอมาเนี่ยก็คือรถ ATV ที่ยกล้อหน้าและถอยหลังเนี่ยสถิตินี้เนี่ยมันเกิดขึ้นยังไงครับพี่
ใช่ครับ ปีนี้มาเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับกรกฎาคมปี สองพันเจ็ด เอ๊ะไม่ใช่ สองพันสิบเจ็ด นะครับ
พี่จะย้อนไปขนาดนั้นเลย
คือมีนักขับ ATV ครับชาวแคนาดาเป็น
เขามีชื่อว่า
เขาเป็นนักขับ ATV ผาดโผนก่อนเขามีชื่อว่าโรเจอร์
อ่า
เลอบังนะครับใช่ครับถ้าเป็นเลอแปงเนี่ยจะเป็นขนมปัง
อร่อยเลยนะงั้นนะ
เขาเนี่ยได้ทำการขับรถ ATV เนี่ยยกล้อหน้าแต่ขี่ถอยหลังว้าวมากซึ่งปกติแล้วคือแบบยกล้อหน้าแล้วขี่ไปข้างหน้าเนี่ย
ครับ ก็ลำบากแล้วนะ
ก็ลำบากแล้วนี่คือยกล้อหน้าแต่ขี่ถอยหลัง
และถอยหลังเออ
นะครับและรถที่เขาใช้ในการขี่เนี่ยก็คือของ Honda TRX สองห้าศูนย์ TM ตัวรุ่นปี สองพันเก้า ครับ มาทำการขี่ยกล้อหน้าแต่ขับถอยหลัง
อืม อ๋อก็คือนะครับตอนแรกผมก็งงเอ๊ะยกล้อและถอยหลังยกยังไงแต่อย่างที่พี่เขาบอกก็คือยกก็คือขับไปข้างหน้ายกล้อขึ้นมาก่อน
ใช่ครับ ใช่ยกล้อหน้าครับแล้วก็ทำการขี่ถอยหลัง
แล้วก็ตกเกียร์ถอยหลัง แล้วก็ทรงตัว
ใช่
แต่ครั้งนี้ระยะทางที่เขาทำการขับขี่เนี่ยก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เมตรหรือตีเป็นกิโลก็อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตร หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
ใช่ครับถ้าตีเป็นกิโลมันจะตีกลับมาเป็นเมตรทำไมวะ
<laughs>
เขาเนี่ยได้ทำการขี่ที่สนามบินนะครับมิรามิสมิวบันสวิกประเทศแคนาดานั่นเอง
อืม
เพราะว่าจะไปขี่ในตามถนนทั่วไปเนี่ยน่าจะโดนรถชนแล้วครับ
<laughs> สอยสอยตูดเรียบร้อย
โอ้ตายแน่นอนครับเลยต้องไปทำขี่ในสนามบินเพราะว่ามีเนื้อที่เนี่ยค่อนข้างเยอะ
ครับ ก็คือเนี่ยเขาสามารถทำสถิติตัวนี้ได้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างที่แบบสมบุกสมบันมากเลยจริงๆก็ก็เป็นอะไรที่แบบพยายามนะ
สมบูรณ์สมบัติเลยล่ะ ใช่เพราะว่ามันเป็นการขี่ที่ยากมากเหมือนกันเพราะว่าขี่ถอยหลังอ่ะแล้วก็แบบต้องประคองประคองรถด้วย
ถ้าอยู่ที่ทักษะของแต่ละบุคคล
ครับ ใช่ขอเตือนไว้ก่อนว่าถ้าจะไปลองขี่เองแบบนี้ก็อยากจะให้ safety หรือว่าไม่ขี่เลยจะดีกว่าเพราะว่ามันต้องฝึกจริงๆ
ฝึกจริงๆครับก็ถ้าผมแบบสุ่มสี่สุ่มห้าไปแบบเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ครับ
ยังไม่ได้เลยนะฮะ
ล้มแน่นอนครับผม
พี่ไม่ได้ห่วงผมหรอก
ห่วงแล้วเนี่ย ที่ผมทำไม
ครับนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะที่ผมกับพี่กายเนี่ยได้นำมาเล่าให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รับฟังนะผมในเรื่องของรถ ATV ที่ยกล้อหน้าและถอยหลังได้ไกลที่สุดในโลกนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วครับก็สำหรับใครนะครับอยากรู้อะไรที่เป็นที่สุดของโลก ATV เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกพวกผมได้เลยก็จะไปหาข้อมูลมาให้นะครับ
ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมกับพี่กายเนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ
ใช่แล้วครับก็อย่าลืมนะครับ
คิดจะดื่มน้ำดื่ม K-LION
ไม่ใช่จะมาขายน้ำทำไม
อย่าลืมนะครับเลือกรถ ATV
เลือก K-LION ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ